คำถามที่สามเขาถามว่ากองทุนหุ้นต่างประเทศในแอปกสิกรไทย K
อืม
Global มั้ง G L O B E อะ Globe อะได้ผลตอบแทนเฉลี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ไหมครับ หมายถึงการลงทุนแบบ dca ในระยะยาวเกิน สิบ ปี
พี่ว่ายากครับ ถ้า ถ้าเป็น ถ้าเป็น global อะ คิดว่ายาก ยากมากครับ
ยากหมายถึงวิเคราะห์ยากหรือว่าเป็นไปได้ยาก
ไม่ใช่ คิดว่าเป็นไปได้ยาก
อืม
คิดว่าเป็นไปได้ยากเพราะว่าเพราะ
นี่เราจะพลาด เราจะพลาดหัวชื่อเลย
Globe ไงเบิร์ต เออ ใช่ มัน มัน มันคือ มันก็คืออารมณ์เศรษฐกิจ เศรษฐกิจโลกอะครับ คือเขาลงกระจายในหลายประเทศแหละเบิร์ต อา แต่ว่ามันก็จะมีทั้งประเทศที่มันเติบโตเยอะ เติบโตน้อย blend ๆ เฉลี่ย ๆ กันไป อะไรอย่างเงี้ย บางประเทศก็จะ <clears throat> ช่วงนี้ดี บางประเทศช่วงนี้ไม่ดี มันก็จะแบบ <tsk> เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ offset กัน ใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วสุดท้ายพี่ว่าต่อปีไม่
อืม
ไม่ ไม่ ไม่ถึง สิบ อะ ไม่มีทางอะ คิดว่ายากมากอะเบิร์ต
เฉลี่ยควรจะเท่าไหร่อะ
dca ด้วยเหรอ ห้า ก็เก่งแล้ว
อืม แต่ถ้าซื้อตอนถูกก็อาจจะสูงกว่าหน่อยอะไรเงี้ย
อา ใช่ครับ ถูกต้องครับ แต่เขาบอก dca ไงประเด็นนะเบิร์ต มันไม่มีทางหรอก dca คือซื้อตอนถูกได้แค่ไหนเชียวเบิร์ต มัน
อืม
หลักการ dca มันซื้อเท่า ๆ กันอะเบิร์ต Dollar Cost Average มันซื้อเท่า
อืม
ๆ กันน่ะ เออ มันไม่มีทางหรอกเบิร์ต
โอเค